ตอนนี้ผมกำลังขี่จักรยานโดยใช้นาฬิกาเรือนนี้ นำทางอยู่นะครับ นาฬิกาสมาร์ทวอทช์แบบนี้นะครับ เห็นใครๆรีวิวก็บอกว่าออกแบบมาสำหรับนักวิ่งกันหมดเลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในฐานะของคนที่ใช้ในการเดินทางด้วยจักรยานนะครับ ทั้งในแง่ของแผนที่ออฟไลน์ และอื่นๆอีกหลายอย่างที่ผมต้องการสำหรับนาฬิกาตัวนี้ ไปดูกันนะครับว่านาฬิกาสมาร์ทวอทช์แบบนี้นะครับ มีฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจมากกว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับนักวิ่งหรือเปล่า มีแผนที่ออฟไลน์ด้วย ประหยัดงบที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้ครับ amazfit Cheetah มันมี สอง รุ่นนะครับ Cheetah ธรรมดากับ Cheetah Pro แต่อันที่ผมซื้อมาเนี่ยมันคือ Cheetah ธรรมดา ราคาก็อยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับ ตอนที่ซื้อเนี่ยไม่ได้เห็นของนะครับ เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด และการที่เราอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ของอะไรที่มันขายน้อยและมีราคาสูงบางที โอกาสที่เราจะได้เห็นตัวจริงตามห้างต่างจังหวัดอะ แทบจะไม่มีเลย ก็เลยต้องซื้อมาเลยนะครับ โดยไม่ได้จับของจริง ไม่เห็นสี ไม่เห็นตัวเนื้อวัสดุนะครับ ในกล่องเนี่ยมีมาแค่สองอย่างนะครับ คือ ตัวนาฬิกากับสายชาร์จ นะครับ นาฬิกาก็จะเป็นแบบนี้ สายชาร์จก็จะเป็นแบบนี้ เป็นชาร์จแม่เหล็กเหมือนกับ สมาร์ทวอทช์ทั่วๆไปนะครับ เพราะนั้นไม่มีอะไรเลย ก็เป็นคู่มือ เวลาเราดูรูปในอินเทอร์เน็ต เวลาที่เราสั่งซื้อเนี่ย สีสันมันจะดูจัดมากเลย ตอนแรกที่ดูก็คิดว่ามันไม่น่าจะสวยนะ มันน่าจะดูกองแก๊งดูอะไรหน่อยนะครับ แต่ว่าทำไปทำมาพอเห็นของจริงแล้ว ก็สวยอยู่ นะครับ วัสดุก็ถือว่าใช้ได้ บอกว่าก็เป็นน่าจะเป็นวัสดุที่ทนทานและออกแบบมาแนวทรงสปอร์ตนะครับ ขอบเนี่ยมีสี สีเขียวเห็นไหมฮะ แล้วก็มีสีเขียวตรงนี้ สีเขียวตรงนี้เอาออกไม่ได้นะ มันเป็นตัว body ของนาฬิกาเลย อันนี้คือส่วนที่ผมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าพอมันมีสีเขียวปั๊บมันเวลามันจะหาสายเปลี่ยนเนี่ย มันหาสายที่เข้าด้วยได้ยาก นะครับ แต่ถ้าพอใส่ไปในข้อมือแล้วก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ นาฬิกามีให้เลือกสีเดียวนะครับ เป็นสีนี้อย่างเดียวเลย ไม่มีสีอื่น แต่ถ้าเราไปซื้อ Cheetah Pro Cheetah Pro จะแพงกว่านี้ แต่จะเป็นสีไทเทเนียม แต่ไม่แน่ใจว่าในเมืองไทย มีขายหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะมีขาย แต่ราคามันสูงเกินไป ผมก็เลยไม่ซื้อ นาฬิกาตัวนี้ออกมาได้ประมาณ โอ้โห เกือบปีแล้วมั้ง อีกไม่กี่เดือนก็จะครบปีแล้วนะครับ แต่เห็นใครทำรีวิวก็จะทำรีวิวในลักษณะที่เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการวิ่ง นะครับ เพราะชื่อเขาบอกว่าเขาเป็นชีต้า เขาอาจจะทำให้วิ่งดีขึ้น วิ่งเร็วขึ้น นะครับ แต่ทีนี้ผมเนี่ยเข้าไปเห็นแล้วผมอยากได้นาฬิกาตัวนี้เพราะว่าผมอยากได้ฟังก์ชันบางฟังก์ชัน ไม่ได้เอามาวิ่งนะครับ อย่างเช่นฟังก์ชันที่ผมอยากได้มากก็คือฟังก์ชันที่เป็นแผนที่ออฟไลน์ คือแผนที่ที่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดใส่ลงไปในนาฬิกา แล้วสามารถดูผ่านนาฬิกาไม่ต้องเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับ ฟังก์ชันเรื่องการบันทึกเสียง เพราะบางครั้งเนี่ยเรามีไอเดียดีๆ แล้วในจังหวะที่เราไม่สามารถจดได้ เราอยากจะพูดลงไปที่นาฬิกาแล้วให้มันบันทึกเลย และเรื่องตัวเตือนหรือตัวข้อความเนี่ยอยากได้ ตัวหนังสือที่มันใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าตัวหนังสืออันเดิมที่เป็น Redmi Band เนี่ยที่ผมเคยใช้เนี่ยตัวหนังสือมันเล็กไปหน่อย แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นตัววัดความสูง แล้วก็ ความกดอากาศ แล้วก็เข็มทิศ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นฟังก์ชันที่ ผมเคยใส่นาฬิกาที่มีฟังก์ชันนี้แล้วอ่ะแล้วผมรู้สึกชอบนาฬิกาที่มีฟังก์ชันเยอะๆ ก็เลยอยากจะมาลองดูว่ามันใช้ได้ขนาดไหน แต่ตอนนี้ผมเพิ่งจะได้นาฬิกาเรือนนี้มานะครับ ขอผมได้ใช้เวลากับมันได้ลองใช้กับมันสักสองอาทิตย์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังนะครับว่าฟังก์ชันที่ผมต้องการเนี่ยมันทำได้มากน้อยแค่ไหน และมันมีประโยชน์กับผมในการที่จะเอาไปเดินทางท่องเที่ยวด้วยจักรยาน ได้หรือเปล่า นะครับ ขอเวลาสองอาทิตย์ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน นับจากวันที่ซื้อมาวันนี้เป็นวันที่ น่าจะประมาณเกือบเกือบจะยี่สิบแล้วมั้งผมใช้งานมาประมาณสัก สองสาม อาทิตย์แล้ว มาดูกันว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง นี่นาฬิกาผมเปลี่ยนสายนะครับ เป็นสีส้ม อย่างที่บอกนะครับว่า ไอ้ขอบเขียวๆเนี่ยมันทำให้เราหา สายใส่ยาก นะครับ ผมไม่ได้ซื้อสายมาสายเดียวนะครับ ผมเปลี่ยนมาเป็นสีส้มหนึ่งอัน สีดำ เห็นไหมฮะเห็นสีดำไหม สีดำนี่ดูไม่ค่อยเข้านะ ตอนแรกคิดว่าจะซื้อสีดำมาใส่ ปรากฏว่าสีดำไม่เข้า เพราะว่าผมว่าสีดำกับสีส้ม สีส้มยังเข้ามากกว่า สุดท้ายนะครับ สีที่มันเข้ากับตัวมันมากที่สุด ผมว่าคงไม่หนีไม่พ้นสีคู่ตัว ตอนนี้ผมสั่งสายที่เป็นสี เทาแบบนี้มาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังมาไม่ถึง ตอนนี้ก็เลยใช้สีส้มไปก่อน น้ำหนัก สามสิบกว่ากรัมเนี่ย ก็ถือเป็นน้ำหนักที่ไม่ได้หนักมากอะไรนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับไออันที่เราเคยใช้พวก smart band อันละประมาณ น้ำหนักประมาณสิบกว่ากรัมอย่างเงี้ย พอมาเจอ สามสิบกว่ากรัมไปปั๊บเนี่ยก็รู้สึกใส่แล้วก็รู้สึก แตกต่าง การเชื่อมต่อมันเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้สองเครื่อง ผมเชื่อมต่อผ่านหูฟังหนึ่งอันนะครับ ที่เป็นหูฟังที่ผมมีอยู่ นะครับ กับโทรศัพท์มือถือ เวลาเชื่อมต่อใช้แอปนะครับ แอปชื่อว่า Zepp ตัวนี้เปลี่ยนหน้ากากได้ แล้วก็วิเคราะห์ค่าต่างๆที่เราได้ออกกำลังมา แบตเตอรี่เนี่ยผมใช้จนเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมชาร์จอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อย่างที่เคลมไว้ว่าอยู่ได้ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ค่อนข้างจะชัวร์นะครับ การใช้งานเป็นระบบนำทางเนี่ย เท่าที่ผมใช้งานผมว่ามันมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะแรกก็คือใช้แผนที่จาก Google Maps ในโทรศัพท์มือถือเลย เราใช้การนำทางจากแผนที่ Google Map ในโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าเราใช้นาฬิกาเนี่ยเป็นตัวโชว์แสดงให้เห็นว่าแยกข้างหน้าเราต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา วิธีการก็คือทำแบบนี้นะครับ เราต้องโหลดแอปพลิเคชันลงทั้งนาฬิกาผ่าน Zepp โอ เอส นะครับ ชื่อว่า Navigation Ware และนอกจากในนาฬิกาแล้วเรายังต้องโหลดใส่โทรศัพท์มือถือ ซึ่งมันเป็นแอปใน Android นะครับ แต่ว่า iPhone เนี่ยผมไม่เคยใช้ผมไม่รู้ใน iPhone มีหรือเปล่า ถ้าใครเคยใช้ใน iPhone ก็แจ้งลงมาด้วยแล้วกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดแผนที่นะครับ ในที่ที่เราต้องการไป เปิด Google Map นะครับ Start ปึ๊บใน Google มันบอกอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เปิดแอปชื่อว่า Navigation Ware นะครับอย่างนี้ อ่า นี่นะครับ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์บอกเรานะครับว่าให้เราเลี้ยวข้างหน้าอีก สองจุดหก กิโล อ่า โอเค เดี๋ยวเราลองไปตาม จี พี เอส แบบนี้ดูนะครับ จากนั้นเราก็เดี๋ยวผมลองปิดโทรศัพท์ก่อนปิดไปได้ไหม ปิดแล้วก็น่าจะได้นะครับ โอเค มา มันบอกว่าอีก สอง กิโลให้ผมเลี้ยวข้างหน้า เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะ แต่ว่าผมจะลองไปผิดทางดูซิว่ามันจะเตือนผมยังไง ถ้าเรามาผิดทางมันก็จะเตือนเราเหมือน Google นะครับ เพราะว่ามันซิงค์มาจากข้อมูล Google นาฬิกาบอกให้ผมตรงไปอีก ห้าร้อย เมตรแล้วเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวตรงไปตามนาฬิกา แล้วเดี๋ยวไปถึงจุดพักแล้วเดี๋ยวจะคุยสรุปให้ฟังนะครับว่าใช้แล้วมันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ผมมาถึงที่หมายแล้วนะครับ เวลาที่ใช้นาฬิกาพวกนี้มันก็เหมือนกับเรามีตัวเตือนของ Google Map อยู่ในมือนะครับ เราไม่ต้องเปิดหน้าจอดู มันก็จะบอกให้เราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ก่อนที่จะถึงทางเลี้ยวเนี่ยมันก็เหมือนกับโทรศัพท์มือถือแล้วครับ มันจะเตือนโดยการสั่น แล้วเรายกนาฬิกาขึ้นมาดู มันจะมีเครื่องหมายว่าให้เราเลี้ยวหรือเราตรงไป แต่ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งสำหรับเวอร์ชั่นที่ผมเอามาใช้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นที่ฟรี ทุกๆ หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ยเวอร์ชั่นฟรีเนี่ยมันจะมีสั่นเตือนที่ข้อมือมาว่าเวอร์ชั่นที่เราใช้เป็นเวอร์ชั่นฟรี ก็คือเรียกง่ายๆว่าเรียกเราให้ไปจ่ายตังค์นะครับ ถ้าไม่อยากให้มันสั่นก็ค่าไม่ให้มันสั่นก็ แปดสิบเจ็ด บาท แปดสิบเจ็ด บาทก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่สูงมาก ก็ช่วยให้กับผู้พัฒนาแอปเขาจะได้มีเงินไปทำแอปอื่นๆต่อๆไปนะครับ และถ้าเราจะเลือกซื้อเนี่ยในราคาไอ้แปดสิบเจ็ด บาทที่ว่าเนี่ยมันก็สามารถเลือกได้หลายวิธีนะครับ ทั้งผ่านบิล เอ ไอ เอส ทั้งผ่าน Shopee Pay PayPal หรือพร้อม Pay Credit Card ก็ได้ หรือจะผ่านพวก True Money Wallet ก็ใช้ได้นะครับ แบตเตอรี่ที่จากการขี่ของผมเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ นาทีจากจุดที่ผมตั้ง ต้นของการขี่มาถึงปลายทางเนี่ยใน โทรศัพท์มือถือเนี่ย แบตเตอรี่หมดไปประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ในนาฬิกา แบตหมดไปประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ากินแบตเตอรี่อยู่พอสมควรนะครับ ถ้าใช้ก็คงจะเหมาะกับการใช้ในระยะสั้นๆในช่วงสั้นๆหรือเดินอยู่ในเมืองเดินอยู่ในตลาดถ้าเราเดินทางทีหนึ่งทั้งวันแล้วเราต้องใช้นาฬิกานำตลอดเวลาเนี่ย ผมก็ว่ามันก็น่าจะเปลืองพลังงานอยู่พอสมควรนะครับ การนำทางแบบที่สองนะครับก็คือการใช้แผนที่ออฟไลน์ ตัวนาฬิกาเองตั้งแต่ตอนแรกที่เราซื้อมาเนี่ยมันไม่มีแผนที่นะครับเราจะต้องเอาแผนที่ใส่เข้าไปในตัวนาฬิกานะครับไม่ยากครับก็โหลดแอปตัวเซฟที่มันให้มานะครับแล้วก็เข้าไปที่การจัดการแผนที่ นี่นะครับเข้าไปที่การจัดการแผนที่ คือต้องเข้าใจนะครับว่านาฬิกาเนี่ยมันนาฬิกาเนี่ยระบบประมวลผลของมันเนี่ยยังไม่ใช่ระบบประมวลผลที่สามารถที่เราจะใส่แผนที่ใหญ่ๆเข้าไปแล้วมันสามารถประมวลผลได้มันจึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องเลือกแผนที่ที่มันเฉพาะเจาะจงให้มันหน่อยแผนที่เนี่ยเราจะใช้วิธีการครอบพื้นที่ที่เราจะ ให้แผนที่เนี่ยไปแสดงในนาฬิกานะครับอย่างเช่น เนี่ยตรงจุดสีน้ำเงินเนี่ยก็คือจุดที่เราอยู่นะครับ แผนที่เนี่ยเราจะสามารถครอบได้เต็มที่ขนาดกว้างสองร้อยกิโลนะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยได้สามร้อยสิบเจ็ดกิโล นะครับเราจะเลื่อนไปอย่างนี้ก็ได้หรือจะไปอยู่ทางนี้ก็ได้ก็หมายความว่าถ้าเราเดินทางเกินจากแนวของแผนที่เนี่ย นาฬิกาจะไม่แสดงถนนแสดงแผนที่อะไรให้เรา พอเราเลือกขอบเขตของแผนที่ได้แล้วนะครับเราก็ add to device download list นะครับเพื่อให้แผนที่เนี้ย เข้าไปในนาฬิกาเข้าไปอยู่ในนาฬิกาของเราการโหลดเนี่ยก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ และแผนที่มันก็จะเข้าไปอยู่ในนาฬิกาของเราแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แผนที่จะเข้าไปอยู่ในนาฬิกาแบบนี้นะครับ เห็นไหมไม่รู้ ทีนี้เนี่ยพอแผนที่เข้าไปอยู่ในนาฬิกาแล้วนะครับ การเซตเป้าหมายของการเดินทางเนี่ย เท่าที่ผมลองแล้วเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะทำได้ในนาฬิกาของเราโดยตรงนะครับ เราต้องเซตการเดินทางจากโทรศัพท์มือถือก่อน อันนี้เนี่ยเอาแบบที่ผมเพิ่งเรียนรู้การใช้งานแค่ไม่กี่วันนะครับ ส่วนใครที่รู้จักวิธีการใช้งานที่ลึกกว่านี้หรือ นอกเหนือกว่านี้หรือใช้งานง่ายกว่านี้เนี่ยแนะนำผมเข้ามาได้นะครับผมจะได้เอาไปลองใช้ดูนะครับมันจะได้ง่ายกว่าวิธีการที่ผมมีวิธีที่เราจะใช้มันนำทางเนี่ยนะครับหลักการง่ายๆคือเราต้องกำหนด เส้นทางผ่าน Google Map ในนี้ก่อนนะครับว่าเราจะไปไหน แล้วใส่เข้าไปในนาฬิกานี้นะครับแต่มันใส่เข้าไปตรงๆไม่ได้นะครับเพราะว่า เราแชร์แบบนี้มันไม่เหมือนการแชร์ให้กับเพื่อนเพราะเวลาเราแชร์ เส้นทางของการเดินทางเข้าไปใน device เนี่ยมันจะต้องแชร์ไปเป็นไฟล์นะครับ ไฟล์ที่ผมใช้แชร์บ่อยๆ ก็คือจะเป็นไฟล์ จี พี เอ็กซ์ ไฟล์ จี พี เอ็กซ์ หามาจากไหน เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าผมกำลังจะเดินทางจากจุดนี้ไปจุดนี้นะครับ เราจะต้อง แชร์ direction ก่อนนะครับ พอกดตรงแชร์ direction ปั๊บมันจะขึ้นแอปมานะครับ ถ้าใครที่ มีแอป Zepp อยู่แล้วลองเข้าไปแอป Zepp นะครับ แต่ของผมเนี่ยไม่รู้ว่าด้วยความที่สเปคโทรศัพท์ผมมันมันต่ำ หรือว่า ผมไม่ได้ยอมรับกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างหรือเปล่ามันถึงแชร์ไปที่ Zepp โดยตรงไม่ได้ นะครับ แต่ถ้าแชร์ไปที่ Zepp โดยตรงได้เนี่ยมันก็จะใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้มันมีอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือการเข้าไปที่ copy to clipboard นะครับ อันนี้มันจะ copy ยู อาร์ แอล เป็นตัวอักษรยาวๆนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า maps to จี พี เอ็กซ์ มันจะมีให้เรากรอก Google Link ตรงนี้นะครับ เราก็กรอกลงไปนะครับ แต่ว่าเวลากรอกไปแล้วนะครับ ให้ตัดเฉพาะตรงตัวหนังสือ เอช ที ที พี เอส ตัวนี้นะครับ ส่วนหน้าที่เป็นตัวหนังสือหน้าคำว่า เอช ที ที พี เอส colon slash slash เนี่ยให้ลบออกทั้งหมดเลย นี้พอลบออกทั้งหมดแล้วปั๊บทีนี้เราก็ไปที่ let's go เลย เราก็จะดาวน์โหลดไฟล์ตัวหนึ่งลงมาจากตัวเว็บไซต์ตัว Map to จี พี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ให้เราเปิด ไฟล์ที่เราโหลดมาปั๊บ เส้นทางและแผนที่ที่เรากำหนดอ่ะมันก็จะถูกส่งมาที่แอป Zepp นะครับ ให้เรากด Save นะครับ แล้วก็แล้วก็ทำการส่งแผนที่ในการเดินทางเนี่ย to device เลยนะครับ แต่ก่อนส่งแผนที่เนี่ย จะทำไม่ทำก็ได้นะ แต่ผมจะ rename มันก่อน นะครับ เพื่อจะได้จำง่ายๆ นะครับ เมื่อกี้ผมทำแผนที่ไว้ที่ปากช่องนะครับ ผมก็จะใส่คำว่าปากช่อง นะครับ save แล้วก็ผมก็จะ send to device ยังไม่จบนะครับ เราต้องกลับไปที่ แอป Zepp นะครับ แล้วเราก็ sync data กับ นาฬิกานะครับ พอ sync data เสร็จเข้าไปดูที่นาฬิกานะครับ นี่เห็นไหมครับ ปากช่องมาแล้ว ถ้าเราจะนำทางเราก็ไป นำทางเลย นะครับ แต่ต้องรอตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ พอเป็นสีเขียวปั๊บเรากด go ปั๊บ แล้วเราเลื่อนขึ้นไปในส่วนที่เป็นแผนที่นะครับ เราก็สามารถใช้ นำทางโดยนาฬิกาได้เลยนะครับ ทีนี้โทรศัพท์มือถือก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ใช้นาฬิกานำทางได้เลย ส่วนการนำทางจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไปทดลองด้านนอกให้ดูนะครับ ไปชมกัน
เมื่อเราได้ไฟล์ จี พี เอ็กซ์ มาแล้วนะครับ ใส่ไปในนาฬิกาเรียบร้อย เวลาที่เราเดินทางเราต้องทำแบบนี้นะครับ
อันดับแรกนะครับ เปิดไปที่ Workout นะครับ ถ้าเราจะเดินเราจะวิ่งเราจะอะไรเงี้ยเราก็เราก็สามารถที่จะกำหนดได้ แต่จริงๆมันกำหนดแบบไหนก็ได้ครับ แต่อย่างผมคือทำเป็น outdoor cycling นะครับ รอมันเป็นสีเขียวนะครับ เพราะมันต้องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่า เป็นสีเขียวนะครับ แล้วเราเข้าไปที่ navigation my route แล้วก็ use route เลยนะครับ แล้วก็ go นะครับ อ่า ทีนี้เข้าไปดูว่านี่มันจะเป็นรูปแผนที่ให้เราเดินทางนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินทางดู อ่ะ มันจะมีสีแดงกับสีน้ำเงินสีชมพูเห็นไหมครับ สีชมพูนี่คือเส้นทางที่ผมจะไปนะ แต่ถ้าเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยคือเส้นทางรูทที่เรากำหนดนะ ที่เราผ่านมาแล้ว แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงเข้มนั่นคือถนนเส้นเมนนะครับ
ผมตั้ง ที่หมายไว้สองที่นะครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ระหว่างขี่เนี่ย นาฬิกามันก็จะสั่นบ่อยนะครับ ผมสังเกตดู มันขึ้นมาเตือนในลักษณะที่ว่ามันขึ้นคำว่าทางเบี่ยงนะ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวมันจับสัญญาณ เส้นถนนกับตัวผมเองเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนเส้นถนนมันก็เลยแจ้งให้ทราบว่าผมไม่ได้อยู่บนเส้นถนนแต่พอดูนาฬิกาแล้วเนี่ยเออผมยังอยู่บนเส้นถนนอยู่ ก็คิดว่าน่าจะเป็น error ของ ของ จี พี เอส อะนะครับ เพราะตัวแผนที่กับตัว พิกัดดาวเทียมเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ตรงกันมันก็ต้องขึ้นเตือน ถ้ามันเป็น error ของ จี พี เอส จริงๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นจุดที่ยอมรับได้นะครับเพราะว่า นาฬิกาก็ยังสามารถนำทางได้เป็นปกตินะครับแต่ว่าอาจจะขึ้นเตือนบ่อยนิดนึง แต่ก็เป็นจุดอะไรที่ยอมรับได้ซื้อมาใช้ในการเดินทางได้อยู่นะครับ ผมจะถึงที่หมายแล้วครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าถึงที่หมายแล้วมันจะ ระบุในข้อมือเราว่ายังไง ผมมาถึงเป้าหมายแรกครับ มันแค่ สั่นเตือนนะครับ มันไม่ได้บอกว่าผมถึงที่หมายนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองวน ข้างในอยู่พอดีมันเป็นห้างนะก็ลองเข้าไปวนดูก่อนว่า ว่าผมถูกจุดพิกัดหรือเปล่า พอถึงจุดหมายแรกมันแค่สั่นเตือนนะครับว่าถึงแล้วเราก็ยกนาฬิกาข้อมือมาดูว่าตรงไหมแต่ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยพอเราแพลนมาก่อนว่าเป้าหมายเราเป็นอะไรเราจะเห็นก่อนที่ ตัวเราจะเข้ามาถึงด้วยซ้ำนะครับ โอเคก็ถือว่าพามาถึงเป้าหมายได้ทีนี้เป้าหมายที่สองนะครับ อ่ะ อีกประมาณสักห้าร้อยเมตรอ่ะผมจะถึงเป้าหมายที่สองจะดูที่ว่ามันจะขึ้นว่าอะไรนะครับ เป้าหมายที่ จุดหมายปลายทางของผมวันนี้คือปั๊มน้ำมันนะครับ เนี่ยผมจะถึงปั๊มน้ำมันแล้วกำลังเลี้ยวเข้าแล้ว เลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมัน ผมไปถึง จุดหมายในการเดินทางสองจุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อมันถึงปลายทางแล้วเนี่ยมันไม่แจ้งนะครับว่ามันถึงปลายทางแล้วคือโดยธรรมดาแล้ว จี พี เอส เนี่ยถ้ามันถึงปลายทางแล้วปั๊บเนี่ย ระบบมันจะปิด ตัวช่วยในการนำทางออกแต่ของนาฬิกาเนี่ยมันไม่ได้แจ้งกลับมานะครับว่าคุณบรรลุเป้าหมายแล้วสองจุดแล้วจบแล้ว นะครับมันยังรันระบบนำทางต่อทั้งนั้นถ้าเราอยากจะหยุดการเดินทางหรือถึงเป้าหมายแล้วเนี่ยก็ ควรกลับไปที่นาฬิกาแล้วก็ไปปิดระบบการนำทางเสียให้เรียบร้อยนะครับมันจะได้ประหยัดแบตเตอรี่ โอเค โดยรวมแล้ววิธีการใช้แผนที่ออฟไลน์แบบนี้นะครับ ช่วยให้เรา เดินทางระยะไกลอ่ะได้ นะครับแต่ถ้าเป็นการเดินทางระยะใกล้ๆหรือต้องการพิกัดที่ชี้เฉพาะเนี่ยผมว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าตัวรายละเอียดของแผนที่เองอ่ะไม่มีรายละเอียดจนกระทั่งถึงว่า จุดนี้คือวัดอะไรตรงนี้คือร้านอะไรส่วนนี้คือแยกอะไร มันจะขึ้นแค่แผนที่ที่เป็นลายเส้นนะครับว่าข้างหน้ามีแยกนะแยกไปแล้วไปออกตรงไหนได้ไปวกกลับมาได้ไหม นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อจำกัดของ ตัว นาฬิกา สมาร์ทวอทช์ที่มี map แบบออฟไลน์แบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะใช้กันจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็ช่วยในการวางแผนการเดินทางของวันหรือสองวันได้นะครับว่าเราใกล้เคียงถึงที่หมายหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนถ้าสมมุติว่ากรณีใกล้จะถึงที่หมายแล้วเราค่อยสวิตช์ไปใช้โทรศัพท์มือถือหรือไปใช้นำทางจาก Google Map อีกทีก็ได้นะครับ ส่วนความสามารถหรือฟังก์ชันอื่นๆของนาฬิกานะครับเนื่องด้วยมันเป็นสมาร์ทวอทช์แบบมีระบบปฏิบัติการ นะครับมันก็เลยสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันลงไปในนาฬิกาข้อมือได้โดยต้องลงผ่านแอปที่ชื่อว่าแอป Zepp นะครับที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยแอปใน Zepp เนี่ยมันมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าแอป นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเลือกมาเนี่ยมันก็จะมีแอปบางแอปที่เป็นประโยชน์สำหรับผมนะครับผมก็โหลดมาใส่นาฬิกาข้อมือแล้ว แอปที่ผมโหลดมาใช้นะครับก็มีหลายแอปด้วยกันอย่างเช่นแอปเข็มทิศ แอปวัดความกดอากาศวัดความสูงจากระดับน้ำทะเล นะครับแล้วก็แอปที่ใช้คู่กับ GoPro แล้วก็มีแอปเรื่องการควบคุมค่าใช้จ่าย นะครับมีการ sync ปฏิทินมาจากโทรศัพท์มือถือได้เหมือนกับนาฬิกา smart watch smart band ทั่วๆไปนะครับตัวหนังสือที่ผมคาดว่ามันจะใหญ่ ก็ใหญ่ขึ้นกว่าที่ผมใช้ใน smart band ที่เป็นหน้าจอเล็กๆนะครับหน้าจอใหญ่ครับตัวหนังสือก็ใหญ่ด้วยแต่ไม่สามารถขยายตัวหนังสือได้ใหญ่เท่าที่ผมต้องการ ที่น่าเสียดายนะครับก็คือ แอปที่ผมคาดหวังว่ามันจะมีก็คือแอปที่ใช้กดแล้วบันทึกเสียง คำพูดของเรา ในตัวนาฬิกานะครับที่ผมบอกว่าเอ๊ะบางทีเรามีไอเดียดีๆเวลาเราไปเดินตลาดเราไปขี่จักรยานเนี่ยบางทีเรามีไอเดียดีๆเราก็อยากจะ memory ไอเดียนี้ไว้นะครับกลัวมันจะลืมก็ปรากฏว่าตัวนาฬิกาหรือแอปทาง Zepp เนี่ยก็ไม่มีให้โหลดนะครับก็ไม่สามารถที่จะบันทึกเสียงคำพูดของเราไปได้แต่บันทึกได้ในลักษณะของเป็น message แล้วก็เป็นเฉพาะภาษาอังกฤษด้วยผมคิดว่านะครับน่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวในเรื่องของการละเมิดความเป็นส่วนตัวนะครับก็คงระวังเรื่องนี้เพราะว่ากลัวว่าเราจะเอานาฬิกาเนี่ยไปอัดคำพูดใครหรือไปอัดอะไรมานะครับแต่เท่าที่ผมเคยดูเนี่ยมันมีบางรุ่นที่เป็นรุ่นเก่ากว่านี้บางรุ่นมันทำได้นะครับ ก็ตอนแรกที่ซื้อก็คิดว่าเฮ้ยรุ่นนี้ถ้ามันมีแอปตัวเดียวกัน แล้วก็เป็นระบบปฏิบัติการตัวเดียวกันมันก็น่าจะโหลดแอปได้นะก็ปรากฏว่าโหลดไม่ได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับผมครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวนาฬิกาสมาร์ทวอช amazfit Cheetah ในฟังก์ชันที่ไม่ค่อยมีใครอธิบายคือเรื่องแผนที่ออฟไลน์แล้วก็เรื่องแอปต่างๆในตัวนาฬิกานะครับเท่าที่ผมดูน่าจะเป็นตัวที่ราคาต่ำที่สุดในตลาดแล้วนะครับราคาค่าตัวก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน บาทบวกลบ ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปหาดูข้อมูลดูเรื่องราคาก่อนตัดสินใจ นะครับสำหรับคลิปวิดีโอของผมวันนี้นะครับก็คงจะจบเท่านี้นะครับอันนี้ซื้อเองลงทุนเองอยากรู้นะครับก็เลยซื้อมาลองดูว่าทำได้แค่ไหน นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะลองเลือกซื้อเลือกหานาฬิกาประเภทนี้มาใช้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจบเท่านี้นะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ